สวัสดีครับวันนี้พบกับมาร์คนะครับในช่องของมีมาร์คเหมือนเดิมเลยวันนี้มาร์คมีพื้นที่ถ่ายคลิปเป็นสัดเป็นส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับก็คลิปแรกสำหรับโต๊ะนี้ ก็ เป็นคลิปที่ถึงกำหนดของการ อ่าเขาเรียกไงอะอัปเดตแล้วกันอัปเดตเจ้า เม็ดกล้วยด่างที่มาร์คได้สั่งจาก Lazada มานะครับก็ มาร์คได้ทำไว้ตั้งแต่วันที่แปดเดือนสิบเอ็ดนะครับวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดก็ผ่านมาแล้วยี่สิบวัน ก็น้องจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ อ่านี่ยังจำได้ไหมเอ่ย น่าจะถ้าเกิดมีคนเคยดูคลิปนั้นก็น่าจะ น่าจะลุ้นตามนะครับแต่ถ้าไม่มีใครดูก็จะงงๆกับคลิปนี้หน่อย ก็มาได้ทำไว้สองแบบนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ก็มีทั้งแบบลงดินแล้วก็แบบ ทิชชู่ ผ่านมาแล้วยี่สิบวันนะครับก็ในใน ในคู่มือเขาบอกว่าเขาจะงอกประมาณสองสัปดาห์ หรือมากสุดก็ประมาณ แปดสัปดาห์นะครับ ยี่สิบวันก็ตีซะว่าประมาณสามสัปดาห์เนาะก็อยู่ในช่วงกลางๆก็โอเคมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะมาอัปเดตเลยแล้วกัน หลังจากผ่านมายี่สิบวันแล้ว ก็บอกตามตรงครับ ไม่งอก <laughs> ทิชชู่นะครับไม่งอกแต่เราจะมาแกะดูข้างในว่า อ่าน้องเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้มันมองด้วยตาเปล่าไม่ค่อยชัดเนาะไอ้น้ำมันเยอะ กับอีกอันนึงที่เป็นแบบดิน โอเคเดี๋ยวเราจะมา แกะ ที่เป็นทิชชู่ก่อนละกันคือชัวร์ๆแล้วว่ามันไม่งอกอ่ะเพราะมันไม่มีอะไรโผล่เข้ามาเห็นเห็นเม็ดดำๆไหมครับนี่ เนี่ยเม็ดดำๆมันไม่งอกแต่ส่วนอันนี้มันมองไม่เห็นไอ้น้ำมันเยอะมาเดี๋ยวมาร์กจะมาถ่ายใกล้ๆแล้วกัน นี่ก็เป็น อ่าเมล็ดกล้วยด่างตานีนะครับนี่เขียนเอาไว้ เพาะไว้เมื่อวันที่แปดเดือนสิบเอ็ดนะครับ ก็ชัวร์ๆครับว่ามันไม่งอกแต่เราจะมาแกะดูข้างในว่า เพราะอะไรมันถึงไม่งอก อันนี้เป็นแบบทิชชู่นะครับมาแกะกันเลย เปิดนะครับแทนแทนแทน นี่ครับ เดี๋ยวยกแผ่นมาเลยแล้วกัน ทิชชู่ยังชื้นอยู่นะครับทุกคน ทิชชู่ยังชื้นอยู่ ก็ถือว่าโอเคเลย ทิชชู่ไม่แห้งครับ แต่มาได้ปิดชั้นบนเอาไว้อ่ะเปิด ทุกอย่างเหมือนเดิม เด๊ะๆ เห็นไหมครับ เหมือนเดิมเด๊ะๆเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยว มีเป็นเศษขาวๆ น่าจะเป็นเชื้อรานะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาร์คถ่ายรูปให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวมาร์คถ่ายรูปให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นขาวยังไงนะครับ โอเค หนึ่งอัน อันแรกผ่านไป อันที่สอง อันนี้เป็นแบบชำดินครับ งั้นก็ตัดเลย มาร์คบอกว่ามาร์คบอกก่อนว่า มาร์คเอาไว้ในที่แดดรำไรนะครับ คือเอาไว้ใต้ต้นไม้ ที่มันมีแดดฟุ้งนะครับ ไม่ได้เอาไว้ในพื้นที่แบบปิดหรือโดนแดดเลย โอ้โห เห็นแล้วครับทุกคน เห็นแล้ว เห็นแล้ว มีเชื้อราด้วย นี่ครับ ดินไม่แห้งนะฮะ ดินยังเปียกเนี่ย ถ้ามองในกล้องเห็นยังมีความเงาเงาของไอน้ำอยู่นะฮะ นี่ และในนี้ก็ยังมีน้ำอยู่เลย อ่ะ เดี๋ยวเราเอาออกมาใส่นี้แล้วกัน นี่เม็ดแรก เม็ดแรกนะครับทุกคน มีเยื่อขาวๆเต็มเลย น่าจะเป็นเชื้อราหรือเปล่า โอเค อ่ะ วางไว้ก่อน หนึ่งเม็ด อีกหนึ่งเม็ด อีกหนึ่งเม็ดก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นเม็ดกล้วยธรรมดา เฉยๆเลย ปกติ นี่ครับ สองเม็ดนี้ เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆ นี่ครับทุกคน โอ้ย ร่วง นี่ครับทุกคน เก็บมาละ ก็ปกติทุกอย่างครับ ไม่เน่าไม่อะไร ไม่เม็ดก็ยังแข็งอยู่ครับ ปกติเลย เดี๋ยวมาจะถ่ายใกล้ๆให้ดูอีกทีแล้วกัน เพราะว่าอยู่ในกล้องมันอาจจะเบลอๆบ้างนะครับ โอเค นี่ก็เป็นคลิปอัปเดตนะครับ กล้วยด่าง โอเคครับ ก็ทั้งสามเม็ดไม่มีงอกเลยแม้แต่เม็ดเดียวก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าอย่างว่าเนาะมันคือเมล็ด มันก็อัตราในการรอดนี่ก็ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่เพาะแล้วงอกก็ดีใจด้วย แต่ว่าเห็นหลายคนเขาก็เพาะงอกนะ แบบ ยี่สิบ เม็ดอาจจะงอกมาสัก สอง เม็ด สาม เม็ด แต่อันนี้มีแค่มาร์คมีแค่ สาม เม็ดเนาะก็โอเค เปอร์เซ็นต์ในการงอกก็น้อยลงไปอีก โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตสั้นๆ ง่ายๆนะครับ หลังจากที่มาร์คทดลองมา ยี่สิบ วันครับผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยละกัน แล้วมาร์คจะมาถ่ายคลิปอะไรก็ติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับผม ก็คลิปนี้มีประมาณนี้ครับผม ลาไปก่อนครับกับเจ้าเม็ดกล้วยด่าง